สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SIGNO ESPORT Channel นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ แอดบอยนะครับ เออ คลิปนี้ต้องใส่แมสนะ เพราะอยู่หลายคนในห้องนะฮะ เออ วันนี้มีสินค้าใหม่เช่นเคยนะครับ เป็นสินค้าที่อยู่ในประเภท Accessory ก็คือไมค์นั่นเอง เป็นไมโครโฟน ชื่อรุ่นว่า MP เจ็ดศูนย์ห้า MAXXON นั่นเองนะครับ เออ มันเป็นไมค์แบบไหน เป็นยังไง ก็วันนี้มารีวิวให้ชมนะครับ จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็พิเศษสุดๆเลย เอ่อ เหนือกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เอ่อ รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่รายละเอียดตัวหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ตอนนี้มีรูปไมค์ชัดเจนนะครับ อ่า แล้วก็ชื่อรุ่นนะ ชื่อรุ่นบอกอยู่ด้านล่างนะครับ MP เจ็ดศูนย์ห้า MAXXON นะครับ ตรงนี้ Professional Condenser Microphone นะครับ บอกไว้อย่างชัดเจน ซึ่ง อ่า ปกติของ SIGNO เราเนี่ยจะลงรายละเอียดไว้ที่หน้ากล่องค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ อืม จริงๆไม่ต้องดูรีวิวก็ได้ เออ อ่านหน้ากล่องเอานะฮะ แค่นั้นพอนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็มีบอกชัดเจนนะครับว่าเหมาะสำหรับเอาไว้ live stream นะฮะ พอดแคสต์ ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะครับ ได้หมด แล้วก็เกี่ยวกับการทำ music musical ก็คือพวกร้องเพลงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เออ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะฮะ อยู่ในหมวดหมู่ของ SIGNO ESPORT จะมีการรับประกันที่ สอง ปีนะครับ นะ ก็รายละเอียดมันจะเป็นตัวเล็กๆอยู่ น่าจะมองไม่เห็นนะครับ เออ เอาไว้ไปดูแล้วอ่านเอาเองนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้จะมีบอกไว้นะครับว่าไมค์ตัวนี้นะครับมีสอง pattern ในการ Recoding นะครับ เออ ก็คือรูปแบบการรับเสียงเนี่ยมีสองแบบด้วยกัน เออ ก็คือเป็น Cardioid กับ Omnidirection นะครับ อืม เป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราบอกอีกที ด้านล่างนะครับ ฝั่งแรกเลยจะมีเขียนไว้ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยขับเสียงได้สูงสุดก็คือ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะฮะ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน นะ ไม่ใช่ สี่สิบแปด เฉยๆนะครับ เออ นะ แล้วก็มีระบบ noise suppression ด้วยก็คือลดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับ การเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะฮะ อืม อันนี้คือรายละเอียดหน้ากล่อง ส่วนหลังกล่องก็เหมือนเดิมครับ เป็นสเปคของเจ้าตัวไมค์ MAXXON ตัวนี้นั่นเองนะครับ เออ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆเลยนะ Type CONDENSER บรรทัดแรกนะฮะ อืม CONDENSER Microphone ก็คือประเภทของไมค์เนี่ยเป็นไมค์ CONDENSER นั่นเอง แล้วก็ Mic Sensitivity นะครับ อันนี้คือความไวในการรับเสียง เอ่อ นะฮะ ลบสามสิบแปด อะไรเดซิเบล บวกลบไม่เกินสามเดซิเบลประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็ Impedance สิบหก โอห์ม Sample Rate อยู่ที่ สี่สิบแปด ถึง เอ่อ ไม่ใช่ดิ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ที่ ยี่สิบสี่ บิต นะฮะ ตรงนี้นะครับ Sample Rate ของมันนะ แล้วก็ Polar Pattern ก็มี สอง สอง Pattern อย่างที่บอกครับ ก็มี Cardioid กับ Omni Direction Omni Direction เออ นะครับ Response มันอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ก็คือ สองหมื่น นั่นเองนะครับ อ่า plug type อันนี้จะเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี เอ นะครับ to ยู เอส บี ซี สายยาวอยู่ที่ สอง เมตร แล้วก็อันนี้ Dimension จะเป็นเกี่ยวกับขนาดความสูงความกว้างของตัวไมค์นะฮะ อันนี้ไม่รวมขานะ ไม่รวมขานะฮะ อ่า แล้วก็น้ำหนักก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ จี สามร้อยแปดสิบ กรัมนั่นเอง ส่วนข้างล่างก็จะมีเกี่ยวกับพวก pattern ของตัวการรับเสียงว่า cardioid เหมาะกับไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็รับเสียงแบบไหนนะฮะ อ่า แล้วก็ Omnidirection เดี๋ยวเราไป test ให้ดูตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็มี YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้มีบอกว่าใช้ได้กับทุก Windows นะฮะ แล้วก็ Mac โอ เอส X อะไรก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้มีบอกชัดเจนนะ โอเค เดี๋ยวดูของในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างอ่านะครับ ในกล่องก็จะมีตามนี้เลยที่เห็นคือแอดออกมาวางหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวพลาสติก ที่เอาไว้เหมือนไว้กันกระแทกนะฮะ ตัวไมค์ก็จะวางมาแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของที่มาในกล่องก็จะมีใบรับประกันหนึ่ง ไม่ต้องพูด พูดบ่อยแล้วนะครับ เขียนแล้วส่งมาแค่นั้นนะฮะ เออ เนาะ สองนะครับ เอ่อ สติ๊กเกอร์ก่อนแล้วกันนะครับ สติ๊กเกอร์ติดอะไรก็ได้นะครับ ไปติดตู้เย็นติดเครื่องซักผ้าก็ได้ สาม คู่มือ คู่มือของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คู่มือเนี่ยจะเป็นแบบแผ่นพับเนาะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะฮะ เราไม่ต้องลงรายละเอียดแล้วกันสำหรับคู่มือ เพราะถ้าดูคู่มือก็ไม่ต้องดูรีวิวแล้วนะฮะ เออ เนาะ มีสองด้านนะครับ โอเค ทีนี้ก็เป็นตัว ไมค์นะครับ ตัวกล่อง ในตัวกล่องของมันจะมีประกอบไปด้วยก็คือหนึ่งเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว ขาตั้งที่แถมมาให้นะครับ ที่แถมมาให้ขาตั้งตัวนี้นี่ก็วิธีใช้ก็กางออกทั้งสามด้านนะครับ ถ้ากางออกสองด้าน ไม่ได้ครับ มันจะล้มนะครับ เป็นเหมือนอย่างนี้เลย เหมือนใบพัดอะไรสักอย่างนะครับ เป็นมุมแบบไม่สูงมากนะครับ เออ ด้านนี้ก็จะเป็นเกลียวเนาะ แล้วก็จะมีตัวกันลื่นอยู่ทั้งสามจุด อ่า เดี๋ยววางอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ เออ มีสายอยู่ข้างล่างด้วย สายอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้คือสายเชื่อมต่อ สายเชื่อมต่อไมโครโฟน จะเป็นสาย ยางนะครับ อย่างดีเลย หัว หัวเสียบที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C ด้วยตัวนี้ แล้วก็จะเป็น อีกด้านเป็น Type A นะครับ สายตัวนี้ยาว สอง เมตรนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูตอนหลัง ทีนี้ที่ตัวไมค์ นะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้นะครับ ตัวไมค์จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งไอไออันเนี้ยมันเอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับ ขาไมค์นะครับ ถ้าคุณแกะออกมาแล้วมันโยกโยกหลวมๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ อันเนี้ยมันบิดให้แน่นได้นะครับ โดยการบิดข้างๆนะฮะ บิดข้างๆตัวนี้เข้าไป มันก็จะแน่นแล้วก็ไม่โยกแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่า ก่อนอื่นเราก็เอามาต่อเข้ากับขาก่อนเลยนะ หมุนเข้าไปนะครับ ง่ายๆ เออ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ อาจจะมีการแหงนหน้าเพื่อรับเสียงนิดนึงนะฮะ เออ ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ดูเรื่องดีไซน์ก่อนนะฮะ ดีไซน์ของตัวไมค์นะครับ เป็นทรงกระบอกกลมๆแบบนี้เลยนะฮะ เหมือนกระติกน้ำเนี่ยแหละนะครับ อ่า แล้วก็ ด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหล็กเนาะ เป็นเหล็ก แต่ข้างบนนี้มันจะน่าจะเป็น เป็นพลาสติกนะครับ ข้างบนตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะ แต่ที่ตัว body มันเนี่ยเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ แล้วก็รวมถึงขานี้ด้วย นะ เป็นขาเหล็กนะครับ แต่อันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวขามันเนี่ยนะฮะ ด้านหน้าไมโครโฟนคือด้านนี้นะครับ ด้านที่เห็นอยู่เนี่ยที่แอดเอาให้ดูอยู่ที่มีตัวกราฟเสียงเนี่ยนะครับ อ่า จะมีโลโก้ SIGNO เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้า ส่วนอันนี้คือด้านหลัง นี่คือด้านหลังนะครับ จะมีคำว่า SIGNO อยู่ เออ เดี๋ยวรายละเอียดปุ่มต่างๆเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะไล่ทีละอย่างนะครับ อ่า พอเราใส่ขาอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ก็ให้เอาสายเนี่ย สาย ยู เอส บี นะครับ มาเสียบเข้ากับตัวตูดไมค์นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้คือตูดไมค์นะฮะ ที่ตูดไมค์จะมีทั้งหมด สามช่องแล้วกันนะ เรียกกันง่ายๆว่าสามช่องแล้วกันนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ เป็นช่องไว้เสียบหูฟัง ช่องเสียบหูฟังนี้คุณสามารถฟังเสียงในคอมได้ แต่ต้องเลือกให้เสียงออกมาที่ไมค์นี่นะครับ เอ่อ แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆว่ารูหูฟังเนี้ยมันเอาไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงนั่นเองนะฮะ เอาไว้เหมือนประมาณว่าคุณเอาไว้ร้องคาราโอเกะหรือร้องเพลง cover อย่างเงี้ย ก็จะได้ยินเสียงตัวเองนะครับ บวกกับได้ยินดนตรีในคอมด้วย เออ ทรงประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ตรงกลางสีทองทองตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรูเกลียวที่เอาไว้ยึดกับขา stand แบบที่ยึดกับโต๊ะอ่ะ เออ เหมือนพวกรุ่นก่อนๆที่เป็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ พวกนี้ครับ สามารถเอามาหมุนเข้าเกลียวนี้แล้วใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ขานี่นะ เออ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เราเสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็ในคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าโดยโดยปกติเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกนะ ส่วนใหญ่มันก็จะไปเป็น default ก็คือจะใช้งานไมค์ให้เลย แต่ถ้าการที่จะใช้งานกับพวกโปรแกรมสื่อสารคุยต่างๆ อย่างเช่น Discord หรือคุยในเกม อาจจะต้องออกเข้าเกมใหม่แล้วรีเครื่องสักที หรือไม่ก็อาจจะต้องเข้าไปตั้งค่าในตั้งค่าส่วนของเสียงของเกมนะครับ เอ่อ หรือใน Discord ต้องลองเข้าไปเลือกใหม่นะฮะ อืม ประมาณนี้ แต่ในส่วนของหน้าไมค์นะฮะ ฝั่งนี้คือหน้าไมค์นะ อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีสังเกตไหมว่ามันจะมีกราฟเสียงที่เป็นสีแดงๆ อยู่ที่ช่องขีดๆนะครับ มันจะก็จะขึ้นตามเสียงที่แอดพูดตอนเนี้ยนะครับ เออ เนาะ ปุ่มต่างๆนะฮะ มากันที่ปุ่มล่างก่อนเลย จะเห็นว่ามันจะมีเขียนว่า เนี่ยยกให้ดูนะ นะ volume นะครับ Echo แล้วก็เป็นเหมือนรูปปิดไมค์ใช่ไหม ปุ่มล่างเนี่ย อันเนี้ยวิธีการก็คือ คุณสามารถเพิ่มเสียงไมค์ได้ด้วยการหมุนนะฮะ หมุนก็คือหมุนเพิ่มเนี่ยก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา คุณสามารถหมุนได้เลย ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือหมุนให้สุดนะครับ มันไม่มีสุดนะ มันแบบ มันหมุนไปได้เรื่อยๆ แต่ให้ดูที่กราฟเห็นไหม อันนี้คือหมุนลง มองเห็นปะอ่ะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือระดับเสียง ถ้าเราหมุนเลยนะฮะ อ่า คือเพิ่มลดเสียงตรงนี้ ส่วนอย่างที่สองก็คือ Echo Echo เราปรับยังไงนะครับ ปุ่มนี้มันสามารถกดลงไปได้ เรากดลงไปทีหนึ่ง อ่ะ มันจะเป็น Echo นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีข้อแม้ก็คือหลังจากคุณกดลงไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องปรับภายในสามวิ ถ้าไม่ปรับมันจะเด้งกลับมาเป็นโหมดเสียงเหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดใหม่นะ อ่า มันจะเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหม ให้รีบหมุน นี่คือการปรับ Echo นะฮะ แนะนำว่า Echo ก็เบาไปก่อน เบาให้สุดไปเลยนะครับ ไม่ต้องเห็นขีด เนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งกลับไปเสียงเหมือนเดิมนะ นะ อ่า ถ้าเราบิดอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นเสียงแม้ว่ามันเต็มหลอดนะครับ แต่ถ้าเป็น Echo เรากดปุ๊บ เห็นไหมไม่มีนะครับ มันจะเป็นสองโหมดนี้ กดทีนึงก็จะไปเป็น Echo แต่ถ้าหมุนเลยเป็นเสียง ส่วนปิดไมค์ตรงนี้ ปิดไมค์ก็นั่นแหละ บิดทวนเข็มนาฬิกา ก็คือบิดให้ขีดมันหมด เนี่ย ปิดไมค์นะครับ มันจะไม่มีปุ่มที่เอาไว้มิวไมค์ทันทีนะ เออ ก็มันจะเป็นการลดเสียงแบบนี้เอา แล้วก็มาหมุนเพิ่มเอานะครับ แบบนี้ ส่วนปุ่มบน ปุ่มบนมันจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ตัดเสียงรบกวน ไม่เชิงว่าตัดสิเหมือนลดเสียงรบกวนรอบข้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวมันลดยังไง เดี๋ยวจะลองให้ดูให้ฟังตอนเทสเสียงนะฮะ อันนี้มันกดกดกดขึ้นกดลงอย่างนี้ได้นะครับ เออ อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ด้านหลัง ด้านหลังอย่างที่แอดบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือเมาส์ เออ ไม่ใช่เมาส์ ไมค์ตัวนี้นะฮะ มีระบบการรับเสียงสองรูปแบบด้วยกัน ก็คือแบบ Cardioid กับ Omnidirectional นะฮะ Cardioid ก็คือการรับเสียงด้านเดียวนะครับ ส่วน Omnidirectional ก็คือรับเสียงรอบทิศทางนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นไฟสีแดงนะครับ และตัวขีดตัวนี้ชี้ไปที่วงกลม วงกลมตัวนี้ก็คือการรับเสียงรอบทิศทางนะฮะ อ่า ส่วนถ้าเราจะเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งก็หมุนไปอีกด้านนะครับ มันจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะฮะ โหมดนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับเอาไว้พวก cover เพลงนะฮะ สตรีมเกม ไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะฮะ อืม อันนี้คือโหมด Cardioid รับเสียงด้านเดียว ซึ่งด้านรับเสียงเนี่ยไม่ใช่ด้านนี้นะฮะ เป็นด้านนี้เนาะ ถ้าใช้ด้านเดียวนะครับ ด้านรับเสียงคือด้านนี้ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ฟัง ส่วนสีแดง เป็นรับเสียงรอบทิศทางก็คือไม่ว่าคุณจะพูดอยู่ด้านไหนของไมค์เสียงจะเท่ากันหมด มันก็เหมาะสำหรับเอาไว้ conference ก็คือพวกประชุมเรียนออนไลน์ หรืออยู่ในห้องหลายๆ คนต้องการแย่งกันพูดอะไรประมาณนั้นนะเออนะฮะ เสียงทุกคนจะดังเท่ากันนะฮะ อืม นะครับสำหรับฟังก์ชันใหม่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวทีนี้ เราลอง test ไมค์ให้ฟังกันดีกว่า อ่าเดี๋ยวเราลอง test ตัวไมค์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เสียงมันเป็นของเจ้าไมค์ตัวนี้ อันนี้คือ เจ็ดศูนย์สี่ เนาะ ตัว เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนในซอฟต์แวร์ ตัว โอ บี เอส นี่แหละให้ดู เป็นไง เสียง อันนี้คือเสียงจากไมค์ตัวนี้แล้วนะฮะ ไม่รู้เสียงเป็นไง เพราะแอดไม่ได้ยินนะครับ แต่น่าจะดังอยู่ในระยะประมาณนี้เนาะ เวลาเราคุยก็พูดประมาณนี้นะครับ เออ เราตั้งหน้าคอมใช่ไหม เราพูดประมาณนี้นะฮะ เสียงก็น่าจะได้ยินค่อนข้างดีนะฮะ อ่ะ ลอง test ดูนะครับ เสียงเป็นไงฮะ หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล test test นะฮะ test test อันนี้เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจากเจ้าไมค์ เอ็ม พี เจ็ดศูนย์ห้า MAXXON ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้เนาะ อันนี้เอาหลบไปก่อนนะครับ เราใช้ไมค์ตัวนี้พูดเลยแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่ อันนี้มันจะเป็นโหมดที่ได้ยินรอบรอบทิศนะฮะ ไม่ว่าพูดตรงไหนก็จะได้ยินเท่ากันหมดนะครับ แต่เดี๋ยวให้ ใช่ไหมสีแดงใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับสีแดง
เออ เดี๋ยวให้แอดเดย์ลองพูดตรงนู้น อ่ะลองพูดนะครับ ฮัลโหล test test นะ ฝั่งนู้นนะฮะ
แอดก็จะอยู่ข้างขวาหรือข้างซ้าย ขวานะ
ข้างขวา ข้างขวา
ข้างขวาของแอดบอยก็เสียงเป็นไงบ้างอยู่ห่างพอสมควรเลยนะ ก็น่าจะได้ยินกันอยู่ เสียงของมันก็จะประมาณนี้ครับ
อ่า
รับเสียงรอบทิศ
เออ ก็คือโหมดนี้เนี่ยก็เอาไว้แบบรับเสียงรอบๆ อันนี้แอดเดย์อยู่ด้านขวา เดี๋ยวเสียงแอดนิวด้านซ้าย อ่ะลองพูดดีครับ
สวัสดีครับ ผมแอดนิวนะฮะ
อ่า
เป็นไงกันบ้างครับผม เสียงชัดเจนไหมเอ่ย
อ่า ก็จะเป็นเสียงรับรอบใช่ไหม เดี๋ยวทีนี้แอดจะลองเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดด้านหลังเป็นสีน้ำเงิน ก็คือ cardioid รับเสียงด้านเดียว จะรับด้านที่แอดพูดอย่างเดียว ส่วนเสียงด้านอื่นเนี่ย ถามว่ามันยังมีเข้าไหม มีเข้าครับ แต่มันจะเบาลง มันจะไม่เหมือนโหมดเสียงเมื่อกี้ลองฟังเทียบดูนะ อ่า นี่สีน้ำเงินนะครับ เสียงแอดได้ยินดังขึ้นใช่ไหมตอนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ฮัลโหล ดูจากในขีด โอ บี เอส นี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะตอนนี้เนาะ อืม ซุ้มเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะฮะ เป็นเสียงของ MP เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ ในโหมด cardioid หรือการรับเสียงด้านเดียวนั่นเองนะฮะ เอออ่ะทีนี้ลองให้แอดเดย์ลองพูดหน่อยฮะ
อ่ะเสียงมันก็พูดเท่าเดิมมันก็ประมาณนี้มันดู รับเสียงดูจากกราฟเสียงมันน้อยลงไปเยอะเลยนะ
เออ นะครับ อันนี้คือ อันนี้เสียงแอด เสียงเดย์
อืมเสียงผมก็ประมาณนี้อยู่เงี้ย
อ่า ลองให้แอดนิวพูดด้านขวา ด้านซ้ายครับ อ่ะ
ครับผม นี่ก็อยู่ห่างจากแอดบอยประมาณสองเมตรนะฮะ
อ่า
เป็นยังไงกันบ้างครับ
เสียงก็จะ เนี่ย อย่างเสียงแอดบอยพูดตอนนี้ แล้วก็เสียงนิวนะครับ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนฮะ อันนี้คือสองโหมดเสียงนะครับ อืม ทีนี้การปรับเสียงที่ตัวไมค์เนาะ ตอนเนี้ย แอดใช้โหมด cardioid พูดอย่างนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวจะลองหันหลัง หันหลังให้แล้วลองพูดนะ อันนี้คือหันหน้าเนาะ หันหน้า หันหน้า แอดพูดใส่ไมค์ เดี๋ยวหมุนไมค์นะครับ ในระดับเดียวกันเนี่ยนะ ดูเสียงนะครับ ฟังเสียงเนาะ น่าจะได้ยินความแตกต่างของเสียงอยู่เนาะ นะครับ เสียงแตกต่างกันเลย อันนี้คือด้านหลังไมค์นะครับ เออ นะฮะ หันมา ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า เห็นไหม เสียงก็จะต่างกันเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ปรับเสียงตรงนี้นะครับ เพิ่มลดเสียง เดี๋ยวอาจจะลองหมุน หมุนเพิ่มลดให้ดู ก็ เดี๋ยวขอปรับเป็นโหมด รับเสียงรอบทิศแล้วกัน เพราะว่าแอดพูดหลังไมค์นะฮะ อ่า โอเคนะฮะ อันนี้เป็นรับเสียงรอบทิศนะครับ เดี๋ยวแอดลองเบาเสียงลงดู ตอนนี้มันเสียงไมค์มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เดี๋ยวเบาลงนะ สักครึ่งนึง ครึ่งวะ เออ นะครับ ตอนนี้ครึ่งหนึ่ง เมื่อกี้นี้นะครับ เสียงเป็นไง เบาลง น่าจะเบาลงเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่ก็เป็นเสียงจากไมค์ MP เจ็ดศูนย์ห้า ตัวนี้ในระดับเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออ เดี๋ยวลองเบา ก็คือปิดไปเลย อ่า อันนี้แอดเพิ่มเสียงขึ้นมานะครับ ก็แนะนำเปิดร้อยไปเลยก็ได้ครับ เป็นคนพูดไม่เสียงดังเนาะ เออ เมื่อกี้เป็นไงโชว์ใบ้ไปหนึ่งที นะฮะ ประมาณนี้สำหรับตัว Echo กดลงไปทีนึงนะครับ แล้วให้รีบหมุนภายในสามวินะฮะ เพิ่มลงมา อ่า ตอนนี้น่าจะมีเสียง Echo แล้วนะครับ อ่า โหมด Echo คือจริงๆอ่ะ ถ้าเราไว้ร้องเพลงเราเปิด Echo อ่อนๆนะ มันจะเหมือนเราเปิดแบบ เสียงกังวานลูกคอเราอะไรประมาณนี้นะครับ ไว้แค่นี้แค่นี้พอ เออ ประมาณนี้ แต่ส่วนถ้าเราจะเอาออกก็ปิดนะครับ กดอีกทีนึงแล้วมาปิด Echo ไปเลย แต่แอดไม่เปิดดีกว่า Echo เพราะเราใช้คุยปกตินะฮะ อืม ส่วนทีนี้เรื่องของ อ่า การรับเสียง ไม่ใช่รับเสียง ฟังก์ชันของตัวลดเสียงรบกวนตัวนี้ มันเหมาะที่จะเอาไว้ใช้กับโหมด Cardioid ก็คือการรับเสียงด้านเดียวด้านนี้นะฮะ ทีนี้แอดต้องขอหันหน้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวจะกดเปิดปิด ตัวปุ่มบนตัวเนี้ยนะครับ ให้ให้ลอง test ให้ลองฟังดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองพูดนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นโหมดสีน้ำเงิน โอเคเนาะ เสียงอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้ตอนนี้มันเปิดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกดลงนะ ตอนนี้มันมันปุ่มมันขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวลองกดลงดูว่ามันเป็นเปิดหรือปิด โอ้เงียบกริบเลยว่ะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าเปิดหรือปิดนะครับ อ่า แต่อันนี้ก็คือกดลงนะครับ ลองฟังดูว่ามันแตกต่างไหมนะฮะ ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม เดี๋ยวแอดจะกดลงไปนะฮะ กดลงไปให้มันขึ้นนะครับ อ่า เป็นไงฮะเสียง อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะไม่ได้เปิดแน่นอนนะครับ ที่ได้ยินอยู่ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดตัวลดเสียงรบกวนนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดนะ ว่าเสียงมันหายไปไหม เสียงรอบข้างนะครับ ฮัลโหล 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 test นะฮะ เออ นะครับ คือจากที่แอดได้ลองมานะครับ ในโหมดเนี้ย ถ้าสมมุติว่ารอบตัวเรามีเสียงลมหรือเสียงแอร์ที่มันเข้าเยอะนะฮะ แล้วเราพูดทุกครั้งที่เราจบคำพูดต่อหนึ่งประโยคเนี่ย มันอาจจะมีเสียงพวกเสียงลมหรือเสียงแอร์เนี่ยตามเราเข้ามาด้วยนะฮะ เพราะว่ามันตัดออกไปเนี่ย แล้วในขณะที่เราพูดเนี่ย ตัวไมค์ก็ต้องรับเสียงพูดเราใช่ไหม แต่เสียงที่ถูกตัดเนี่ยมันก็จะมีเล็ดลอดเข้ามามั่งนะฮะ นิดหนึ่งนะครับ มันก็อาจหลายๆท่านถ้าใส่หูฟังอยู่อาจจะได้ยินนะครับ เป็นปกตินะฮะ อืม ก็ถือว่าระบบนี้ช่วยได้ดีพอสมควรนะครับ เออ เนาะ เออ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไมค์เนาะ อ่า นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าไมค์ MP705 MAXXON ตัวนี้นะครับ เออ ถือว่าสเปคนี่จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับ ในราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ พันสาม
เก้าสิบ
เก้าสิบ นะฮะ เออ ราคา <laughs> ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว พันสามเก้าสิบ นะครับ ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย โควิดระบาดหนักนะฮะ ร้านค้า ณ ขณะที่เราถ่ายคลิปตอนนี้เนี่ย ห้างปิดหมดนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อออนไลน์กันได้นะฮะ เออ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada JD Central นะฮะ เออ จะซื้อในร้านมอก็ได้ หรือตัวแทนจำหน่ายเราก็มีหลายร้านหลายราคา หลายโปรโมชั่น ลองไปหาซื้อกันดูนะฮะ เออ เนี่ยแอดก็ใช้ไมค์ตัวนี้ปิดคลิปเลยแล้วกันนะฮะ อืม นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ อ่า เมื่อกี้สรุปให้อีกนิดนึง ถ้าจะเปิดปิดตัวน้อยลดเสียงน้อยเนี่ยนะครับ กดลงไปคือเปิดนะ เปิดใช้งาน แต่ถ้ากดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นขึ้นมาก็คือปิดใช้งานนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ ไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับสินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สงสัยตรงไหน หรืออยากสอบถามอะไร ทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจ หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ